บัดนี้เป็นครั้งที่73ตรงกับวันที่21โมกราคม269 9ข้าพเจ้านายเสื่อมสุกแก้วเกียนขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระควัมปติเทราเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทีเทวราเจ้าทั้งหลาย โปดจงมาอมนุโมทนาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ขออนภาพคุณพระรัตนตัยคู่บาอาจารย์และเทพเทวนาทั้งหลายโปรดจงบรนดันให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัทยายิมวันต่อไป <c oughs> บทสวดชุดลมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอตาคจตุทวตาสัทธมังมนีนาชัสสาสุนันตุจักขโมคาทางัง สักขีกามีจะรู้ไปคิดิสิขราตาเตจันทาริเขวีมาเนตีเบรเติจขามีตารวันาหาเนเคหาวัมมีเขเตอมมาจะยันตุเทวาชาตวิสเมยักาขาคันท้าพนาคาติดทันตาสันติเกยยงมณีวัจฉนังสาธโเมสุนันตุธรรมัรสวนาการะอัายมพันตาธรรมัรสวนาการอาุอัจยมพันตา ธรรมวัตสวนากาโรอะยัมวัฏันตาบทส่วนนกมกันสติขถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทส่วนสัจจริยาขาถานาทิเมศระนังอันยังพุทโธเมีสระนังวรัง เอตินาสัจวัชนสติเมโหโทสะปทานาติเมสรานังอันยังทมโมมีรานังวรังเอตินาสัจวัชนสติเมหโทสะปทานา,นปปานติเมสรานังอันยังสร้างคฆเมสรานังวรังเอตินาส,าสาัจวัชนสติเมโหโทสะปทาบทสวดมหากรุณโกนาโธติอธิกาคาถามหากรุณโกนาโทอัธยาสพปานินัง โุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพติมุตตะมังเอตนาสัจวัชเชนะมาหตุสัพพุปัทวามหาการุโกนาทหิตายาสัพพะปานิังโอเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอตินาสัจวัชเชนะมาหตุสัพพุปัทวามหาการโกนาทุสุขายาสัพพะปานิังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพติมุตตะมังเอตินาสัจวัชเชนะมาหตุสัพพุปตถวา บทสวดมหาสมัย <im> ส <ans hate> ูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมายังผักขวาสักเกสุเวรติกาปิวัสมิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัจจามาเตหิภิกขุสเตหิสเพหีวะอารักันเตหิท่าสัหิเจโรกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันิปติตาหุนตีผักขวันตังทัศนายาภิกขุสังขันจะอัตโคจตุนังสทาสานิการนางเทวดาเอตตั้งโหสียังโคภักขวาสักเกสุเวรติกาปิวัสมิงมหาวันี มหาธาภิกุสรังเขนสัสทิงปัจ,จมาเตหิภิกขุสเตหิสะเพเห้ว่าอารหันเตหิทาสหิจ้าโลกธาตุหิเหทวตาเยภูเยนะสันติปิตาหุนตีภาขบันตังทัศนาญาภิกขุสรังขันชาญาณุนามายาปีญานะภวติภิกุสรังกเมยามาสังกมิตรว่าภาขบันตัวสันติเกปันเจกาข้าทาปัศยามาตีตะขวัวตาเทวตาเซยยาธาปีนามันพระวาปุริโสสัมมจิตังว่าภาห้งปัชชายะปิชาติตังว่า ອະຫັງສະມີໄຊຍະເຍະເວົ້າມີອະສິທາວາເສສຸເທເວສຸອັດຕະຣິດາພະຂໍໂຕພະຕະໂຕພະຕຸຣັງສຸອະທໂຄຕະເທວະທາພະຂະວະຕາອະພິວາທເທວະທາເອກະມົນຕັງອະທາພະມາທະອະ มหาสมัยโยปวารนาสมิงเทวะกิจสมาคตาอาฆาธรรมะอิมังธรรมะชายังทายิตาเยวะปัจจังคันตีอัตคปาราเทวตาภัคขวัโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสร์ตถาภิกขุสมาทังชูจิตตังอัตโนชูกังสุสาราธิวาเนตานิการิตวาอินทิเอานีรักันติปันติตาตีอัตคู้อัปราเทวตาภัคขวัโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีเสตวาคีรังเสตวาปรีฆังอินทาคีรังโอหะจามาเมชา เตจาติสุทาวิมาราจุขะจักรุมาตาสุทันตาสุสู้นะคะตีอัตคปุปราเทวตาภะกขาวตโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีเยเกจิพุทธสร้างคราสีนติคิมิสัตติอป,ปายาภูมิงพายมโนสร้าง,งทหังเทวะแข็งพเพรศัตติตีอัตคภะักขาภิกขุอามันทีสีเยผู้เยนะภิกขฆวิธาสุาสู้ระวาธาตัสุเทวตาสันติปิตาหุนตียาคตังทัศนยาภิกขุสร้างการแช เดปิเทพิกเวอเฮสุงอดีตมาทนังอรหัน like ตุสมาสามพุทธาเตสัมปีพุทนาเอตระมายีวะเทวตาสนิบปิตาอเฮสุงเซยยาธาปีไมหังเอตระหีเดปิเทพิกเวภวิสันติอรหัต์มาทนังอรหันตุสมาสามพุทธาเตสัมปีพุทนาเอตระมายีวะเทวตาสนิบปิตาภวิสันติเซยยาธาปีไมหังเอตระหีอาจิคิสัมมีพิคเวเทวังนอมามีกิเตสัมมีพิคเวเทวังนอมามี เดสิสามีพิกเวทีวังนมามีตังสนาถาสาโรมนาสิกโรถาภาสิสามีตีเอวัมพันติโตติคูภควาโตปัญจโสสมภควาเอตัโวจะสีโลกัมนุกัสสามียถาปุมาเจยสิตาเจสิตาเขตริยปัณฑาหิตาตาสมาหิตาปุถุสีห่าวะสันลีนาโรมาสาพิสัมภูโนโอทาตัมนาสาสุทาวิตาสัมมานาวีรา เยโภปจเตยยตวาวาณีกาปิรวทเวตาโตวจิสสถาสัพพเกสสสะเรตะติเทวกายาอภิกันตาเตวิชฌนาภิกโวเตจะตํมคดงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปทาหุยานังอุทาศาสนังอิเกสตมัคุงสะอัตรงสตงเอกศาสนมนุสสาคุงอิเกนันมคุงทสสภาพุทธาอหุงตัจาสภังอภิญญายาวะกิตวานาจักคุมาตาโตมจิสสถาสัพพเกสะเระติเทวกายาภิกันตาเตวิชนาภิกโว เยโวห่างกิติสัมมิขีเนออนุบาโสสาธาสหัสสาวยาคาปุมากาปิรัตวาลอิที่มาตัวชูติมาตัววันเนามาตัวยาสัสนุโมทามานาอภิกรมุงพีคูนางสัมพติงวันังสาธาสหัสสาเฮมะวัตายาคาตัตวนิโนอิที่มาตัวชูติมาตัววันเนามาตัวยาสัสนุโมทามานาอภิกรมุงพีคูนางสัมพติงวันังสาธาขีดาติสหัสสายะค้าตัตวนิโนอิที่มาตัวชูติมาตัววันเนามาตัวยาสัสนุโมทามานาอภิกรมุงพีคูนางสัมพติงวันัง อิเจเตโซตัสหัสธาจากข้าตานตวาน้โนอิที่มาตโตชูติมาตโตวันนามาตโตยาสสิโนมอทามานาอภิกรรมุงพีคูนางสมิติงวานังเวียดซานมิตตาปัญจสตาจากข้าตานตวาน้โนอิทีมาตโตชูติมาตโตวันนามัตโตยาสสิโนมอทามานาอภิกรรมุงพีคูนางสมิติงวานังบุพิโลราษหิโกเวปุราสานิเวศนางอียนังสตาศาสฮัสสังจาดังปราสติ คุณพิโลจราชินีโสุภการสมิติหัวนางบุริมัญจาทิสังราชาทตาระโทปัสสสติขันทพานังอธิปติมหาราชายัสสีโซปุตตาปีตัสสาพระหาวอินทามานามหาพราอิทิมาโตชูติมาโตวันนามาโตยาสสโรโมทามานาอภิกรรมวีโคนางสมิติหัวนางทักขีนัญจาทิสังราชาวิรุณหัวตปัสสสติ กุพันธานังอธิปติมหาราชายาสัสสีโซปุตตาปีตัสสาภะวิอินทามานามหาพราอายที่มาตชูติมาตวันน่าโทยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพ ah oh oh <c oughs> oh, ีคู่นางสุปฏิหัวนังอาจีมันจะที่สังราชาวิรูปคโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสีโซปุตตาปีตัสสาภะวอินทามานามหาพราอายที่มาตชูตีมาตวันน่าโทยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสุปฏิหัวนัง ปุตตะดันจาทิสังราชากุเวโรตัปปะสะสาิียาฆ่านังอธิปติมหาราชายยาสัสสีโซปุตตาปิตัสสาภาวอินทามนานามหาพระห์อิทิมาตัช่วยมาตวันเน่าตัวยาสัสสีโนโมทามนานาอธิกมุงพีคู่นางเสปฏิงวันังปุริมาทิสังทตาตารโทตะกินนาวิรุณโกปชิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตตรังทิสัง จะต่อเติจมหาราชาสามัญตาจตโตทิสาทัทธวนาอัตทั้งสุวรรณกาปิรทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูปัญจาธิตาสธามายาขูเข็นตูเวเทนตูวิภูจาวิภูโตสาหะจันทนงกามาเสดโทษจะกินนุมันทุนี่มันถุจาปาระโทโอปามันโยจาเทวาสุโตจามาต่เรืกิตตะเสโนุจะคันทภูโรอดูราชาชนโนุสภูอาคูปัญจสิขโขเจวะสิมภูรูสดัสสา,สา,สาเอเตจันเจจาราชานโนคขัตตวชาราสุพี โอทามานาอภิกรรมงพีคู่นสัมปติวันังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาราสัสตะกากัรมพราสตาอาคูปายคาสายญาติพียามูนาทตารัตธาจาอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวโนมหานโกสุภคาสัมปติงวันังเยนาคาดัชายสารันติทิปฏิชาปกขีวิจุจักคูเวหายาสัติวราชปัตตาจิตาสุปนอิติเตสนามัง อาพายตถธานาคารามสิสุปันโตเคมากาสีปุทโธสัญหาหิวจาหิวยันตานาคาสวรสราภูปุทังชีตาบริหัตถีนาสวรัสอาชาติดาปัตโรวัสวัเสติอิทิมตัวยะสานสิโนการากัญชามหาภิสมาอสุราธนเวขสาเวปาจิตติสุติจิตาหาราทูรโมจิสหเจาเทอปริปุตานังสากพีเวโรจนามกาสันนิพระังเสนังราหูตภาคมงสุปโยธานีผาทันเตปิกุณนงสุปฏิวนัง อาโปจัตเทวาปฏิจัตเตโชวโยตถาคามุงวัตุนาวัตุนาเทวาสุโมเจยสาสหะเมตตาคุณกายิกาอาคูเทวาญาสัสสิโนทัสิเททัสตากายาสัพปีณตวานิโนอิทีมาตัวชูติมาตัววันเน้าตัวยาสัสสิโนโมทามานาอภิกรรมยีคู่นันสมิติงวันังเวียนทูจัตเทวาสารีจัจจมาเตวเทยามาจันทัสสุปาริสาเทวาจันทามคุปุราคิตาเสวสุปาริสาเทวาสุรมคุปุราคิตา ักขัดตันิพุรักคิดว่าอากูมานาวาฮาก้าวสุนังวสุโอเซโทสกุปปะฆาปตินเตโทฮาเสเททัสทากายาสาเพตวานิโออีเทมาตัวชูติมาตัววันเน่าตัวยาสัสโนโมทามานาอธิกรรมอีคู่นะสมบทิมวันังอาทาคูสาคูเทวาเชโรดีวะอิทธกาจารโอราชาอุมาบุกกาสิโนวานุนาสาธมาจ่าจิตาจารเนชกา สุรยรุจิราอากุอากุวเสนิโนทะเสเทททากายสาเถตวนิโนอทีมะโตชิมะโตวันนยาสิโนโมทามนาอธิกะอิคูสติงวังสมานามหาสมานามนุสามนุสาจิตาสุอากุอามโนสิกา อาคากูฮัตโยเทวาเยตโรวาสิโนปารักามหาปารักาอาคูเทวายาสสิโนอาเซธีทัสทากายาสาเพตวานิโนอิทีม์โตูโชติมโตวันนั่งมตูญาสสิโนโมทามานาอภิกรรมภิโคณังสุปฏิวัติสุกกากระดุมหะอนุอาคูเวขาสะสหะโอทาตะไคห้าปาโมฆาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหะรักขามิสกาจะยาสิโนทารายังอาคาบุญโนโยติสาอภิวัติ ทัศเสทีทัศสทากายาสพีนันตะวันนิโนอีที่มตโโชติมตวันนาบันโดยาสสินโนมอธามานาอภิกรรมุงพีโกนังสมิติหัวนังเขมนิดาตุสศรายามากตรกาจรศินโนสพิตะการามาเจธาชจตินามาจอสวะนิมาริโนอาคูอาท้าคูปตินมิตาทัศเสทีทัศสทากายาสภีนันตะวันนิโนอีที่มตโชติมตวันนาบันโตยาสสินโนมอธามานาอภิกรรมุงพีโกนังสมิติหัวนัง สัทเททีเทวลีกายสาเตวนโนนาวันวะเยนะอาจุงเยตัเจสยาสหะปะุาชาติมะคิฏะกะคตินามะสวังทักขโมคตรังนาคังจะทังอสิตาทีดังสุปรมะปรมะโตจะปุตอิติมะโตสหะสันังกุวะวะติโสจะสุภคสมิติงนังสาสพรมาโกานังมหาปานิตีอุปาปโนชูตีมะโตพิสมากาโมยาสัสสีโสทะเททาอิสระอากุปันเตกวะติโน เดสัตจัมมัโตอาคาฮาดิตุปเทวะติโตเตจาสะพอภิกันเตสิทธิเวปรมเกเมราเซนะอภิกามีปัสสะกัสสัมติยังเอธาอัตถาพาตถารกชณะปาตมะทวโวสัมมันตาปะิวาริธาเมวุโมโกจินังอิทิตถามหาเสโนกัญหาเสนอภิสัจิปานิมาธรรมะหจจสังตวานาภีระวังเกธาปุสโกเมโคธนายันตุสวิชุโกตทาสุปจวาวัติสังโยยาวเสีันจ่าสาพังอริยญาญาปกิฏวานาจักขุมา ตาโตมจิสัธาสวัสเจสสัเรตเตมาราเซนอภิกันตเตวิชนอภิกาวเตจะัตตมะดงสุตวัพุทธาศาสนังวีตาราเขหิปักกามุงเนสังโรมปิอินสิยุงสะเพวิสิสังวิชิตาสังฆามาพยาติตายาสัสสิโนโมทติสหาปูเตหิสัพพกาเตชะเนสุตาติปุสวดจุดชัยยปกรณ นมโมมีพุเทเิชัศรัตนตทายารมิกาติชาประสิทธิประสิทธิวาณรยาปรมสุราสิทธิปรมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสุพรหมชัยญาประสิทธิพะวันตุเจชัยญาชัยญาทรณโท,ทรณีอุทาทิอุทาทินาทินาทีชัยยาชัยยาขคนตะตนตะนใิในไรใสเสนาเมรุราชะพนนออราชี ช้ยาช้ยาคำปีระโสมปีนะเคยนธนาคีปิสาจพูตการีช้ยาช้ยาตุนิมิตาโรคีช้ยาช้ยาสิงค์สุธาสุธาธานะโมคขาชาช้ยาชยวรุณนมุคขาสาตาช้ยาช้ยาจำปาทินาคาราขกุขระคันโทกช้ยาใชคัจฉคุณนาตุรงสุกระภูชงเสียหาพยักกตีปาช้ยาชยวรุณนมุคขายาตาจิตาจิตาเสนาริปุรัสุธิโนรดี ชัยาชายสุขาสุขาชีวีชายาชายาธรณีตาเรศธาชูชัยยาชัยาชายาธรณีสันตินศธาชัยาชายามังกราตัญญาภวักคีชัยาชายาวรุณะยาคีชัยาชายรักขะเสสุรักขะพุทธเจชาชัยาชายาเพียมเมธารคณาชายาชายาราชีราสัยชัยาชายาปทวิงสัพพังชัยาชายาอรหันต์ตาปเจกพุทธสาวัง ชายยะช้มหิสุโรหโรุฮารินเทวะชัยยะชายยาพรมาสุราโคชัยยะชายยาหนุกวิรุณหโกวิรูปโคจันติมารวีอินโตจเวนะเตยโยจักุเวโรวารุโนปิจาอคิวายุจปาชุนโฮกุมารโอทัตตาราโกอัทาระสะมหาเทวาสิทธิตาปทาอาทโยอิสิโนสวัคกาสภาชัยยะรามโมภวันตุเตชัยยะธโมจัสังโคจั ทัาสะปโรจะใชัยย่างกังอิเตนะชัยยตีเชนะจะยาสวดที่พวันตุตเอิเตนะพูทะเตเชนะโอตุเตชัยยมังคารังใชัยุปีพูท่าสสริมาโตอายังมาราสาจะปาปีมาโตบาราชโยอุโคชัยยูโที่มันเดปโมทิตาชัยยะตถาธรรมะคณาเมฮิสิโนัยโยปีพูท่าสสริมาโตอายังมาราสาจะปาปีมาโตปาราชโย โอโคเซยมโพธิมันเปโมธิตาชยตถาอินทคณามมหิสิโนชัยโยปีผู้ทัสสาสริมโตอายังมารัสสาจปาปีมโตปราชายโยโอโคเซยมโพธิมันเปโมทิตาชยตถาเทวคณามมหิสิโนชัยโยปีผู้ทัสสาสริมโตอายังมารัสสาจปาปีมัโตปราชยโยโอโคเซยมโพธิมันเปโมทิตาชยตถาภุมาคณามมหิสิโน ชัยโยปีผูทัสสสริมัโตอายังมาระสัจปาปีมาโตมาราชโยโอโคสยมโพทิบันติปโมทิตาชยตถานะคะนาเมหิสิโนชัยโยปีผูทัสสสริมัโตอายังมาระสัจปาปีมาโตมาราชโยโอโคสยมโพทิบันติปโมทิตาชยตถานะคะนาเมหิสิโนุใช่โยปีผู้ทิยามูเรสักยานังนันทิวัตโน เอวังตะวังวิชโยโหหีชายิจูชายามังคะเรปราชิตปัลลังเกสีเสปติโพคเรอภิเศกสัพพุทธานังอคาขปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปะปาตังสุโหิตังสุโนสุโหตตจสุยทังปมาจาริสุปททักกินังกายากมังวาจากมังปททักกินังปททักกินังมัโนกมังปฏิติเตปททักกินา ทักขินานิกตวานาราพันตเตปัตถกินีเตอธารถธาสุกิตาวิรุฬหะปุถสสันนีอรคาสุกิตาโหตหาสหสปิยาดิพิสุนันตุพนเตเยเทวาอศมิงทานิอธิกตาทีคายุตาสทาโหตุสุกิตาโหตุสาพทาระคัตุสภัสัตานังระคัตุสีนาสสานังยาคจีปัตนาเตสังสเพปุเรตุมโนรักายุทธกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวรากา โลคาจุป,ปัฏทาวาเตสังนิวาริตุจัสสะพทากายาสุขังจิตตาสุขังอัตหันตุยาธาระหังบทสวดธรรมะนิยามะสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังปคกวาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเนอานาตเปิกัสสะอารา,ารมตตาโคปคกวาภิกขุอามันเตสีภิกขวติ พระทันเตติเตพี่คู่ปากกวะตปัญจ <c oughs> ัจโซสุงปากวาเอตัทโวจาอุปทาวาพิ่ขเวตทัาขณะเอนมุปทาวาแต่ท่าขณะทิตาวาสธาตุธรรมติตตาธรรมาริยมตาสาเพสังฆาราอิจาติตักระท่าตอภิชฌพุชติอภิสมเติอภิจิติวาอภิเมตวาอจิกติเทเสตีปัญญาเปติปัตถาเปติวิวัติวิภัสติอุตานิกรโอตีสาเพสังฆาราอิจาตี อุปทาวาพีขเวจทักทางอนุปทาวาสักษนาทิตาวาสธาตุธรรมทิตตาธรรมามนียามตาสาเพสสร้างฆาราถูกฆาติตังต่ทักพวอภิชฌาปุจจิอภิสมีติอภิจิตวาอภิสมีตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวาติวิภัสติอุตานิกโรติสาเพสสร้างฆาราถูกฆาติอุปทาวาพีขเวจทักทางอนุปทาวาทักษนาทิตาวาสธาตุ ธรรมะทิตาธรรมะริยมตาสัพเพธรรมะอนัตตาตีตังสัทธาถุบิชัมปูจติอภิสมีติอภุจิตตวาอภิสมีตวาอจิกติเทเสตีปัญญาเปตีปัฏฐาเปตีวิวารติวิภัสชติอุทาริงกโรตีสัพเพธรรมะอนัตตาตีอิทัมโมจารักขวาธรรมนาเตปิคูปักขวาโตภาษิตังอภินันทุนตี่บทสวดพระเถรกรตคาถา ปิทางน,นานวคเมียนาปฏิกางเคอาณาคตังุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ลวมไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวาวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงญาธาตีตามปัญญีนันตังอภะตัจนจะอาาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ลาบไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปนันจโยธรรมังตฐาตทาวีปัสสติสร้างหิรังสร้างกุป,ปังตาว,วิทารุโบหาเยผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคอนแคลน ขอบคุณพระผุญอาการเช่นนั้นไหวเชวาจิตตมาตาปังโกูชริยรมนางสูเวนความเพียรไปกิจทองธรรม,มนีใครจะรู้ความตายแม่พรุ่งนี้นาฮิโนสังฆา,านเตนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะกบบาบเพียรต่อมจรารัตซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริม,มาตาปิงอโหวัตรมตันติทางทางเวพเาาตตะ,วะเทคระโตติสัตัวจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไห้เกียติคานทุกการวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม่เพียงราตรีก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวกขาปจเจวิคณะสพัพเพสังฆาราอดิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูกทมนำรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสพัพเพสัง้าราถูกาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูกทมนำรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเก่เจ็บตายไปสพัพเพธรรมาอนา,าตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นสังขารและมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของเราว่าตัวว่าตัวเราว่าตนของเราอะทูวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทูวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอะวัดสร้างมายามาริตตะพังเราจะพึงตายเป็นแทรปนาปโยสะนาเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงพระสร้างเมนิยาตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัดตะค้ที่จะสังเวช อายังกาโยอาจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตะวิญญาโนขันปรจจาวิญญาณชุดโทอากาทิงเสแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินการิงขราเีว่าประดุด,ดังว่าท่้นไม้และต้นฟืนนี่ละทั้งคาประโยชน์มิได้อธิจาวาตังสร้างฆราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทานยาวะธรรมมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตวาณิลุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสสงปัสมสุโคความเข้าไปสมุปรับสังอารานทั้งหลายทั้งเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเสัตามารันติจะสะตัตว์หลายทั้งปวงก็ำลังตายอยู่มาริงสุจามาริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมาริสซามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันแตัตทีมเอตสั้งสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายัางกินจียังกินจีกุศลกรรมมังสัพเพปิพระเตหิกตังปุญญโนโอ,อนุโมทันตุสุนันตุนโลโตเยเทวา อสัมมิงทาเนี่ยทิกรตาทีคายุตาสัทธาหตัสุกิตาโหนตัทุค้าบรมุญฉันตัมาตาปิตาสุกิตาโหนตัทุค้าบรมุญฉันตัสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตัทุค้าบรมุญฉันตัสัพเพอญาติกาสุกิตาโหนตัทุค้าบรมุญฉันตัสัพเพปิซาสัพเพยักคาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตัทุค้าบรมุญฉันตัสัพเพอาจุตอาจินายุปัชยะสุกิตาโหนตัทุค้าบรมุญฉันตัสัพเพนาขตาสุกิตาโหนตั ตัวข้าะมูลจันต์สัพเพเทวาสุขิตาหุ่นตัวตัวข้าะมูลจันต์สัพเพสัมมาตินังจำเมิญจันตัโอบทสวดบูชาดลปทวนนาโมโพธิสัตว์อัคติบัยญอิติภะคะวานาโมโพธิสัตว์อัคติบัยญอิติภะคะวานาโมโพธิสัตว์อัคติบัยญอิติภะคะวาปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรีโพธิคะเรตาหิงตาหิง ตาธรรมมาธาเรนาภาพวันตูโกชิตาโสทิงกรณเตถาวิหารมันทะเรเทราชมัชานวักกาจพิกาวสารามิกาธาปฏิอุปัสสกาคามาเจเทสานิคามาเจสราสปานาพุทธสุาภพวันตุเตชาราภุชาเยปิจาัมภาวาสร้างเซตัชตาอัตภวบัาติกานียานิกังธรรมปรังปฏิเจตสสาเพียบีทูกขากรณตุสร้างขายังท้าจุจิดังสตังธรรมโมธรรมมัทธาจัปุขครา สร้างโคโหตุสมะโคว่าอัธายาจิหิตายาจะอ่ำหิรักตุสทธรโมสัพเพปิธรรมจจริโนโอทิงสมมาปุริยามะทำใหอริยบาเวทิเตปาสนาโหตุสัพเพปิปนิโนโพธศาสนเสนซัมมาทารังบาเวชันโตการิเทวบวสตุวุธิภาวยัสัตานังสามิทางเนตุเมธานิมมาตาปิตาชาทชังนิจังรักขติปูตะกังเอวังทำมิราชาน ปาชัางราคาตูสาพาธาเทวตาอุโยชนะคาถาทูคาปตาจะนีิทูคา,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 าพยาปตาจะนีพยาโสกาปตาจะนโสกาโหตุสาเพปิปานิโนเอตาวตาจอมเฮหิสัพตาปุญญาสัพตังสาวพีเทวานุโมทานตุสพัพสิทิยาทานังท,ทานตุสัทธายสีทังราคาตุสาพพาธาภาวนาพีธาตาโหตุกาชาตุเทวาาตาคตา สมังคาราคาถาโหตูสาพังสมังคารังราคันตุสาปะเทวตาสาพาพุทธานุภาเวนะสวดที่โหตุนิรันตรังโหตูสาพังสมังคารังราคันตุสาปะเทวตาสาพาธรรมานุภาเวนะสวดที่โหตุนิรันตรังโหตูสาพังสมังคารังราคันตุสาปะเทวตาสาพาสังฆานุภาเวนะสวดที่โหตุนิรันตรัง สัพพ in like ีพ bon ุทธาพระปตธาปัจเจกานันจะยังพระรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพสูนสัพพีพุทธาพระปตธาปัจเจกานันจะยังพระรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพสูลสัพพีพุทธาพระปตธาปัจเจกานันจะยังพระรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพสูสัพพีพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรา อรหันตานันจเตชนารักขังพันธามิสัพพสูสัพพีพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจเตชนารักขังพันธามิสัพพสูสัพพีพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจเตชนารักขังพันธามิสัพพสูสัพพีพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพระัง รหันตานันจะเตเชนารักข้างพันธามิสัพพสูลสัพเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพระดัรหันตานันจะเตเชนารักข้างพันธามิสัพพสูลสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระดัระหันตานันจะเตเชนารักข้างพันธามิสัพพสูน ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยาิยพระพุทธธนตมนี้ข้าพเจ้าขอนอมก้าอุทิถายเป็นพระราชกุศลแด่เสด็จพระนเจ้าเศรษฐกิจพระบรมราชีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เสดสู่สวรรค์คารยขออนิสงส์ให้บุญกุศลนี้จงเป็นศัพทิโมงคลแก่ข้าพเจ้าให้เช่าคาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิตั้งมั่นในประธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จะสัมมาสัพพุทธเจ้าตั้งรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้พปดประสิทธิประสรดพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไห้สู่วตัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นและวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าครอบครองอยู่ให้เปี่ยมด้วยด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพ และทิฏฐานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุป,ประการเทืนสาธุ